ครับกรณีที่ว่ามีการนำคลิปไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์นะครับอ้างว่าผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครพนมกระทำไม่เหมาะสมนะฮะด้วยการตั้งกล้องวิดีโอถ่ายหน้าห้องน้ำหญิง ภายในร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ล่าสุดครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง หากว่าพบว่าผิดนะครับถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ กรณีเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Let's School Forever นะครับโพสต์ข้อความว่ามีผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครพนมนะครับไปร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตั้งอยู่ริมถนนสายเรณูนครนาแกอำเภอเรณูนคร เป็นจุดที่ผู้อำนวยการโรงเรียนระดับประถมศึกษาในอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมได้ตั้งกล้องแอบถ่ายในห้องน้ำร้านเหล้าแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่ามีคนไปพบเห็นขณะที่กล้องยังบันทึกวิดีโอ กระทั่งมีผู้นำไปโพสต์ในเพจ Facebook นะครับ จากการสอบถามพนักงานสถานบันเทิงเนี่ยเล่าว่าในวันเกิดเหตุมีลูกค้าหญิงเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่หลังร้านแบ่งเป็น 3 ห้องครับ และพบแฟลชไดรฟ์ตกอยู่ในห้องน้ำจึงนำมาเปิดดูครับ ซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยทำให้ทางร้านได้รับความเสียหายนะครับ